สวัสดีครับวันนี้จะ สอนการใช้โปรแกรมง่ายๆผมใช้นะครับ ใช้ทำอะไร ใช้ในการ เรียกว่าไงเดียอัดวิดีโอ หน้าจออะไรพวกนี้ของผมนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้คือ Debug เนี่ยครับอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับนี่ นี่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 โปรแกรมนี้แหละครับ ซึ่งมันใช้ได้ง่ายดี และอีกอย่างหนึ่งสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยครับนี่ อย่างเช่นเราสามารถเพิ่มฟอนต์ไปข้างบนอย่างเช่น ผมจะเขียนว่าS N P อ่ะ O P ลงไปมันก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยอย่างเช่นผมชอบสีเขียวกับสีแดงนะผมก็จะเอาสีแดงมา โอเค แบ็คก็ไม่ต้องใส่หรอก ส่วนนี้นะครับนี่ อันนี้คืออะไรวะ อ้าวแต่ยังไม่ได้อ๋อผมอัดอยู่มันก็เลยใส่ได้ ก็ยังมีตรงนี้ที่สามารถปรับแกมมาปรับอะไรของมันได้ปรับความสว่างอะไรพวกเนี้ย แกมมาความสว่าง ปรับ contrast ทำให้ชัดขึ้นเหมือน HD ไปเลย อ่ะแค่นี้พอ นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ใช้ง่ายนี่พอเวลาใช้เสร็จก็สามารถเข้ามา record เพื่อดูวิดีโอเก่าๆของเราได้ เลยโอเค และสามารถยัง ดูผ่านกล้อง กล้อง เว็บแคมนะครับ แล้วยังถ่ายผ่าน กล้องเน็ตได้ด้วยสำหรับเกียนเพื่อนหรืออะไรพวกนี้ โอเค อันนี้ผมจะเก็บไว้นะเพราะผมไม่ใช้ แล้วยังมี สูตรอันนี้คืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับวิธีตั้งค่าก็ ต้องออกจาก record ก่อนโอเคเอาไว้ทีหลัง ไม่เอาเลย Adjust อะไรพวกนี้ก็ง่ายๆสามารถกด F5 เพื่อถ่ายวิดีโอ แล้วก็กด Ctrl F10 เพื่อหยุดนะ F7 เหรออีF6 เพื่อ pause นะครับ สมมติว่าผมจะ pause อะไรพวกนี้อย่างเช่นผมกด มันก็จะมาอยู่อย่างนี้ได้เลยเห็นไหม โอ้ยคันหัว โอเคก็จะมาสอนกันใช้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็ถ่ายหน้าจออันนี้ก็ไปปรับตั้งค่าอะไร ส่วนไมค์ตอนแรกที่คุณได้ยินแล้วมันเบาก็คือผมยังไม่ได้ตั้งค่าพวกเสียงอะไรพวกนี้มันต้องตั้งค่าพวกนี้อีกนะ เวนไม่พอแล้ว เนี่ยจุดสำคัญเลยก็คือ ตอนที่ กูยังไม่รู้วิธีปรับอ่ะกูปรับมาตรงนี้เนี่ย มันต้องเลื่อนขึ้นอย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้เลื่อนอย่างนี้ได้ยินกูชัดไหมโอเค เอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมครับ จบ จบดิ F7 stop ไม่ใช่เหรอ